นะครับ นะครับ สวัสดีเด้อครับสวัสดีพี่น้องป้องปายครับสวัสดีครับ วันนี้มาถ่าย ไลฟ์สดนะไลฟ์สดให้พี่น้องดูนะครับมีแต่คนน่ารักเลยครับ คนเริ่มรถเริ่มติดแล้วคนเยอะมากเลยพี่น้องคนเยอะมากเลยครับ ดูกัน นะครับไปดูกันครับพี่น้องครับ มีแต่คนน่ารักน่ารักนะครับ ครับ วัยรุ่นกำลังออกเลยครับวัยรุ่นกำลังออกเลยครับผมดูฝั่งนู้นครับคนเยอะมากเลย มีแต่คนน่ารักนะครับ ดูพี่น้องดูครับแก้ตัวใหม่นะครับ บรรยากาศเริ่มมาแล้วครับบรรยากาศครับบรรยากาศ ไม่ร้อนครับคนออกมาเยอะแล้วครับ กำลังติดนะครับ สองฝั่งทางครับสองฝั่งทางค้าขายขายของหลายๆครับร้านค้าหลายๆพี่น้องร้านค้าหลายครับ ครับ คลองสามครับคลองสามนะครับคลองสาม คลองสามปทุมนะครับ มือใหม่มือใหม่เด้อพี่น้องเด้อหัดทายครับหัดทายหัดไล่ครับ หัดไลฟ์สดเด้อครับ ว่าสั บ่ค่อยเก่งบ่ค่อยเก่งเด้อถ่ายบ่รู้เรื่องเลยครับไลฟ์สดบ่รู้เรื่องต้องเรียนรู้อีกหลายครับเรียนรู้ ครับพี่น้องเรียนรู้อีกหลายหนึ่ง คอมเมนต์มาแนะนำหน่อยเด้อว่าเฮ็ดแบบใดครับ สดๆเลยครับสดๆครับสดๆจากคลองสามเด้อครับเด้อ ครับพี่น้อง มาเที่ยวครับสนุกกันนะครับ ปีใหม่ไทยครับมีครั้งเดียวนะครับสวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ ขอให้ร่ำให้รวยนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ เข้ามาดูมาชมกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับสถานการณ์ตอนนี้คลองสามคนคึกคักแล้วนะครับคนเริ่มคึกคักแล้วครับ ครับ คนเริ่มคึกคักเริ่มมานะครับ หลั่งไหลมานะครับจาก ตอนเย็นๆเยอะมาก หลั่งไหลมาแล้วครับ หลั่งไหลมาแล้วนะครับ หลั่งไหลมาพี่น้องเอ้ย ปีที่แล้วคนเยอะมากปีที่แล้วคนเยอะมาก ครับ เลี่ยงไม่ได้ ถนน รถติดครับรถติดนู่นแหละจะออกได้ก็5-6 ทุ่มตีหนึ่งเส้นนี้นะครับคลองหลวงครับ เยอะมากจริงๆครับคนเยอะมาก เยอะมากครับเยอะมากร้านค้าก็เยอะครับคนเริ่มเยอะดูสิครับแน่นหมดเลยครับตอนนี้ เยอะมากเลยครับ เที่ยวกันให้สนุกนะครับเที่ยวกันให้สนุกครับให้มีความสุขเนอะ น้องๆ เที่ยวให้มีความสุขนะครับ คนเยอะมากคนเยอะมากเลย ครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ